สิ่งที่ยาริสน่าซื้อในปีนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้เป็นตัวปี 21 ออกรถ0 บาทจอง 300 ฟรีจัดโอน 10,000 บาทและขับฟรีอีก 3 เดือนเต็มๆโคตรคุ้มนะฮะสำหรับอย่างตัวรถอีโคคาร์เนี่ยทั่วไปเราก็จะเห็นกันสลับปรับเปลี่ยนค่อนข้างจะบ่อยอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอย่างของอันเองหรือว่าอย่างที่สายตาเรามองเห็นตามท้องถนนทั่วไปทุกวันนี้มันก็มีมาให้เลือกค่อนข้างที่จะหลายรุ่นมีมาให้เลือกค่อนข้างที่จะหลายแบบแต่สำหรับอย่างยาริสเนี่ยถือว่ามันเป็นอีโคคาร์ที่อยู่คู่กับเรามานานนะฮะ แล้วก็มีให้เลือกค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เพิ่มในเรื่องของสมรรถนะการใช้งานมาก็เยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะฮะสำหรับอย่างยุคสมัยใหม่แบบนี้อย่างคนสมัยใหม่แบบนี้สิ่งที่ต้องการมากที่สุดนั่นคือรถที่มีรูปทรงที่สวยและออปชั่นในการใช้งานที่เยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ยาริสตัว Minor Change ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อยู่แล้วแน่นอน สำหรับคันนี้เป็นตัวปี 21 นะฮะสี ขาวมุกนะครับเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะฮะอย่างถ้าเกิดแบบนี้ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับ5 ปี 100,000 โลแล้วก็ warranty ร้านเรารับประกันเครื่องเกียร์6 เดือน 10,000 กิโลแล้วก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆนะครับ ส่วนอย่างไฟหน้าเนี่ยก็ได้เป็นตัว LED หมดแล้วตัวนี้คือตัวท็อป Sport Premium นะฮะ Sport Premium ยาริสจะมีแบ่งออกมาประมาณ 4 รุ่นนะครับ Entry Sport Sport Premium แล้วก็จะมีเป็นตัวยาริสครบรอบ 60 ปีของ Toyota แต่ตัวนั้นเรายังไม่มีเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตนะฮะส่วนชุดแต่งนะครับก็จะเป็นของ Fortino นะฮะสเกิร์ตหน้านะครับทุกอย่างมีให้ครบโคตรโดนต่อมาเนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง 1.2 ลิตรนะฮะออโต้ CVT เครื่องยนต์สวยเลยนะครับมันก็ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวตำแหน่งการวางเครื่องยนต์เนี่ยเล็กๆน้อยๆนะ เพราะว่าอย่างตัวโฉมก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัว Minor Change ปี 18-19 แต่ตัวนี้จะเป็น 20-21 นะครับ สวยเลยนะฮะฝาเครื่องสีดำนะครับภายในเดิมๆสีสำหรับตัวบอดี้ด้านหน้าแห้งๆนะครับรถเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะ เบ้าโช้คฝั่งทางด้านขวามือก็จะมีเป็นตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับ น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีไม่เบี้ยวและก็ไม่ผิดรูปนะฮะอย่างฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงอย่างฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์แบตเตอรี่นี่ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะฮะแล้วก็ตัวโลโก้ด้านหน้าก็จะเป็นตัวโลโก้แก้วนะครับสวยมากคันนี้ซื้อได้เลยฮะเรามั่นใจในเรื่องตัวสภาพอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับ 1 รถปีใหม่ 2 ราคาถูก 3 ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะแล้วก็ 4 ได้โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเพิ่มเติมมากกว่านี้แน่นอนคันนี้ราคา 529,000 529,000 คุณลูกค้าได้รถปี 21 โคตรคุ้ม นะฮะใครที่กำลังสนใจหรือว่ามีแผนที่จะออกเจ้ายาริสตัวนี้อยู่แล้วรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนสำหรับตัวสีด้านข้างเนี่ยตรงนี้เราก็จะมีการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบนะฮะลงน้ำยาดำภายในตัวเครื่องยนต์แล้วก็สปาภายในห้องโดยสารนะฮะใครดูคลิปนี้มาฟรีฟิล์มรอบคันนะครับส่วนสำหรับตัวล้อนะฮะจะเป็นแม็กอลอย two-tone แล้วก็ยางดันลบนะครับตัวยางก็จะเป็นตัวปี 2021 สเกิร์ตด้านข้างนะฮะสีขาวตัดด้วยดำแดงแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนี่ก็จะเป็นตัวสีดำเป็น piano black นะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวตรงนี้นะครับคิ้วกันศาสตร์ซ้ายขวามีมาให้เหมือนเดิม เพราะว่าอย่างแบบนี้ส่วนใหญ่มันก็จะติดมาจากป้ายแดงอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะแล้วก็อุปกรณ์ในการใช้งานน่ะคือมันครบคือมันจบแล้วมันเป็นรถที่พร้อมใช้เลยนะครับส่วนอย่างตัวดิสเบรกเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดอย่างเป็นยาริสนะฮะจะเป็นหน้าดิสนะครับส่วนถ้าเกิดยังข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัว drum อยู่คราวนี้จะให้ดูตัวด้านในกันบ้างมี Smart Entry นะฮะปุ่มกดโดยแบบไม่ต้องใช้กุญแจขันตรงนี้มีให้นะครับแล้วก็สำหรับตัวกุญแจเนี่ย มีให้ครบเลย รีโมทที่ใช้งานปกติ1อันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นซองใส่กุญแจตัวสำรองนะฮะคันนี้ภายในนะครับออปชั่นจัดเต็ม แอร์แบ็ก7ใบนะฮะกล้องมองหน้ารถของ Toyota แท้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได Engine Start For Me Home นะฮะแล้วก็กล้องมองหลังจอทัชสกรีนก็จะเป็นขนาด 6.7 นิ้วนะครับมี Android Auto มี Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะแอร์ก็จะเป็นตัวปรับออโต้เหมือนกันพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นแบบ multifunction จอ MID เป็นจอ MID เป็นจอสีแบบ TFT โอ้โหนี่คือจัดเต็มมากนะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นตัวเบาะผ้านะครับแต่ว่าไม่ใช่นะเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บสีน้ำเงินสวยอย่างนี้เลยนะฮะสภาพการใช้งานนะคือมันน้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้เป็นตัวรถปีใหม่ด้วยอย่างพวกเนี้ยอันทำดอกเบี้ยเริ่มต้นได้หมดนะสำหรับตัวรถเก๋งเนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ 2.79 นะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับดอกเบี้ย 2.79 เลยเป็นตัวเริ่มต้นเลยนี่คือเราทำได้สครับเพจหน้าหลังคือมีมาให้ครบนะฮะแล้วก็ สำหรับตัวสีรอบคันสวยครับสวยเลยคันนี้อีกอย่างคือถ้าเกิดอย่างบางคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็สามารถตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศได้ คราวนี้เนี่ยตัวด้านท้ายเนี่ยกล้องมองหลังจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเป็นตัวกล้องมองหลังตรงจอทัชสกรีนแต่ตัวนี้คือกล้องมองหลังที่ สามารถบันทึกได้นะฮะพี่วีนึกภาพออกถูกต้องไหมครับกล้องตัวนี้ถามว่ามาจากไหนก็มาจากศูนย์โตโยต้าแหละไม่ได้มาจากคนอื่นหรอกอันนี้มันก็มาจากศูนย์โตโยต้าอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเป็นตัว Sport Premium นะฮะของเดิมจากโรงงานเนี่ย มีกล้องมองหน้ามีกล้องมองหลังมาให้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่มแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัว Entry นะฮะเป็นตัว Sport อันนั้นไม่มีจะมีแค่ตัวกล้องมองหลังให้อย่างเดียวแต่ไม่มีกล้องมองหน้าไม่มีกล้องมองหลังแบบนี้คือมันแยกคนละส่วนกันเลยนะครับ แล้วก็แผ่นกันขโมยมองนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระด้านทงด้านท้าย ยางอะไรไม่มีแล้วนะครับก็จะเป็นตัวยางปะยางอะไรแทนนะมีเป็นแบบนี้ให้เลยเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราอาศัยให้ครบทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วงแต่ถ้าเกิดอย่างจริงๆเนี่ยเราแกะตัวบล็อกตรงนี้ออกแล้วใส่เป็นตัวยางอะไร กระทะธรรมดาได้ไหมได้นะฮะไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยทำตรงนี้ได้อยู่แล้วแน่นอน สวยครับเนี่ยสเกิร์ตนะ ฟอร์ติโน่แท้เลยราคาสำหรับอย่างพวกนี้ถ้าเกิดมันเป็นป้ายแดงเนี่ยคือมันแพงอยู่แล้วนะครับเพราะมันต้องมีการบวกเพิ่มแต่อย่างของเราเนี่ยก็คือคุณลูกค้าได้แบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะฮะราคา 529,000 ใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้นะฮะ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับดูคลิปนี้มาเห็นอันอยู่กับเจ้ายาริสคันนี้จอง300ฟรีจัดโอน10,000ขับฟรี3เดือนดอกเบี้ย 2.79 ประกันภัยชั้น1นะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมตรงนี้คือได้ครบได้จบกับตัวรถปีใหม่อย่างแบบนี้คุ้มซื้อได้เลยถ้าเกิดชอบถูกใจไงสามารถมาทดลองขับรถที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ได้อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะฮะถ้าเกิดไม่ส่งเดินทางมาจากไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับเราก็มีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่77 จังหวัดทั่วประเทศไทยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ